โรงเรียนบ้านเมืองรังตั้งอยู่หมู่ 15 บ้านโคกสำราญ ตำบลลุงประดู อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งสิ้น 87 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 10 คน บริหารงานโดย นายสมศักดิ์จำปาล่า ผู้อำนวยการสถานศึกษา มีการดำเนินงานตามนโยบาย เปิดเรียน 5 พร้อม ความพร้อมด้านอาคารสถานที่ ครูและบุคลากรมาเตรียมความพร้อมก่อนเปิดเรียน ทำความสะอาดอาคารสถานที่รอบๆบริเวณโรงเรียน โดยมีคณะกรรมการสถานศึกษาและชุมชน มีส่วนร่วมในการพัฒนาซ่อมแซมปรับปรุงในครั้งนี้ เช่น ทาสีรั้วบริเวณด้านหน้าโรงเรียน ปรับปรุงสนามเด็กเล่นให้มีความปลอดภัย สวยงามยิ่งขึ้น ทำความสะอาดห้องเรียน ห้องพิเศษต่างๆ ห้องสมุด โรงอาหาร ลานกีฬา และห้องสุขา นักเรียนพร้อม นักเรียนทุกคนได้รับอุปกรณ์การเรียน หนังสือเรียน ตามโครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาของรัฐ ครูพร้อม ครูออกแบบหน่วยการเรียนรู้ แผนการจัดการเรียนรู้ จัดทำสื่อการเรียนรู้ในแต่ละรายวิชาให้สอดคล้องกับมาตรฐานและตัวชี้วัด ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านเมืองรัง เป็นองค์กรส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน บนพื้นฐานความเป็นไทย ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วม
เอ๋ยกอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า ขอขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขัง คอระฆังข้างฝา งองูใจกล้า จอจานใช้ดี ชอชิงตีดัง
ผู้ปกครองเครือข่ายพร้อม โรงเรียนบ้านเมืองรัง มีเครือข่ายความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ เช่น งานบุญประเพณี เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม ร่วมกับชุมชน